เสียงดนตรีเปิดตัวจังหวะเท่ๆมีความล้ำสมัยแบบอนาคต สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motormind ช่องที่พาคุณก้าวเข้าสู่โลกของยนตรกรรมที่ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทาง แต่คือจิตวิญญาณของเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนอนาคตของมนุษย์ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โลกของรถยนต์ที่ไม่ได้มีเพียงเครื่องยนต์และล้ออีกต่อไป แต่คือสิ่งมีชีวิตแห่งเทคโนโลยี ที่มีสมองมีหัวใจและมีความรู้สึกกขององค์การขับขี่ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลองหลับตาแล้วนึกภาพรถยนต์ในฝันของคุณ รถที่รู้ว่าคุณชอบเพลงแบบไหนชอบขับในโหมดไหนและจดจำได้แม้แต่กลิ่นหอมในห้องโดยสาร รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด เงียบแต่ทรงพลัง และที่สำคัญคือปลอดภัยมากกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของยานยนต์ นี่คือภาพของยุคใหม่ที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ ยุคแห่งการขับเคลื่อนด้วย สมองของเครื่องจักร ทุกแบรนด์บนโลกใบนี้กำลังแข่งขันกันเพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเทสลาที่ปฏิวัติวงการด้วยรถยนต์ไฟฟ้า Mercedes ที่นำ AI มาผสานกับความหรูหรา หรือแม้แต่แบรนด์อเมริกันสุดคลาสสิกอย่าง Ford ที่หวนคืนมาด้วยพลังแห่งอนาคตในร่างของ Mustang ไฟฟ้า ในอดีต Mustang คือสัญลักษณ์ของพลังความดุดันและอิสรภาพบนท้องถนน แต่ในวันนี้ Mustang กลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป ยังคงมี DNA ของความแรงแต่แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบและดีไซน์ที่หลอมรวมระหว่างอดีตกับอนาคตอย่างลงตัว Motormind เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่คือ วิวัฒนาการของจิตวิญญาณแห่งการขับขี่ รถยนต์ในยุคใหม่นี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อแข่งกับเวลาเท่านั้น แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อแข่งกับความเป็นไปได้ของมนุษย์เอง เพราะในทุกการก้าวหน้าทุกโครงสร้างของแบตเตอรี่ทุกเส้นสายของดีไซน์ มันสะท้อนถึงความฝันของมนุษย์ที่อยากจะขับเคลื่อนโลกให้ดีขึ้น ทุกแบรนด์ต่างมีเป้าหมายเดียวกัน พลังงานสะอาดความปลอดภัยสูงสุดและประสบการณ์การขับขี่ที่ไร้ขีดจำกัด เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติได้กลายเป็นหัวใจของรถยนต์ยุคนี้ ระบบที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนรักษาระยะห่างปรับความเร็ว และแม้กระทั่งจอดรถด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีคนขับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราคิดว่าไกล แต่ในความจริงมันอยู่ใกล้มากกว่าที่คุณคิด ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ารถยนต์จะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางอัจฉริยะ ที่พูดคุยกับเราได้เข้าใจอารมณ์ของเราได้และช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ จินตนาการถึงวันที่คุณขึ้นรถแล้วระบบพูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับวันนี้คุณดูเหนื่อยและอยากให้เปิดเพลงเบาๆไหมครับ เสียงนั้นอาจไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคือเทคโนโลยีที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่คิด Motormind เชื่อว่ารถยนต์ไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่มันคือร่างกายอีกส่วนหนึ่งของจิตใจเรา เมื่อคุณเหยียบคันเร่งมันไม่ใช่แค่เสียงเครื่องยนต์แต่มันคือการเต้นของหัวใจ เมื่อคุณเลี้ยวมันคือสัญชาตญาณและเมื่อคุณหยุดมันคือช่วงเวลาขององค์การเชื่อมต่อระหว่างคนกับเครื่องจักร รถยนต์ในยุคใหม่กำลังสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีอย่างลึกซึ้ง และนั่นคือสิ่งที่ Motormind ต้องการสื่อ ความคิดแห่งยนตรกรรม ลองมองดูรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้ จากที่เคยเป็นเพียงเทรนด์กลับกลายเป็นอนาคตที่เป็นจริง แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ภายในไม่กี่นาที วิ่งได้ไกลกว่า1,000 กิโลเมตร และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าที่เคยเป็น แต่ความสวยงามของโลกยานยนต์ไม่ได้อยู่แค่ในเทคโนโลยี มันอยู่ในความรู้สึกของผู้คนที่ยังหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ กลิ่นน้ำมันและความเร้าใจของความเร็ว Motormind เข้าใจสิ่งนั้นดีเพราะเรารักทั้งอดีตและอนาคตในเวลาเดียวกัน ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ารถยนต์ไฟฟ้าจะไม่ใช่ของใหม่อีกต่อไป มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกใบนี้ สถานีชาร์จไฟจะอยู่ทุกที่การเดินทางจะเงียบแต่ทรงพลัง และสิ่งแวดล้อมของเราจะสะอาดขึ้นกว่าที่เคย แต่คำถามคือ มนุษย์จะยังคงรู้สึกถึงความหลงใหลในการขับขี่เหมือนเดิมหรือไม่ Motormind เชื่อว่าความหลงใหลนั้นไม่มีวันหายไป เพราะไม่ว่ารถจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความรู้สึกตอนจับพวงมาลัย เสียงลม